เนาะ เพราะว่ามันมัน อยู่มีสระน้ำมีทะเลทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องตามรายชื่อที่เราแจ้งไปนะครับอาอาจจะมีห้องที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ เดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่พักเบรกนะครับ ครับห้องประชุมตรงนี้เราจะใช้จนสามวันจนจบกิจกรรมค่ายนะครับตอนเที่ยงเราจะทานข้าวที่ห้องอาหาร
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะคะดิฉันในนามคณะกรรมการดำเนินงานการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมกิจกรรมร่วมกับสถานศึกษาโครงการที่หนึ่งแกนนำเยาวชนใส่ใจสิทธิมนุษยชนนะคะก็รู้สึกยินดีและก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านประธานได้สละเวลามาเป็นประธานในการพิธีเปิดอบรมสัมมนาให้กับนักศึกษาผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตในวันนี้นะคะด้วยกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการสัมมนาแกนนำเยาวชนใส่ใจสิทธิมนุษยชนขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อให้นักศึกษาเข้าใจความหมายของคำว่าสิทธิมนุษยชนอย่างแท้จริงมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายสิทธิมนุษยชน ในการอบรมสัมมนาในครั้งนี้มีผู้เข้าอบรมจำนวน สี่สิบ คนกองพัฒนานักศึกษาจำนวน ห้า คน และจำนวนนักศึกษา สามสิบ คน ระยะเวลาในการดำเนินรวมเป็นเวลา สาม วัน สอง คืน ในการจัดกิจกรรมโครงการสัมมนานี้จาก คุณพิทักษ์เกิดหอมผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมและพิทักษ์สิทธิสิทธิมนุษยชนเปิดอบรมสัมมนาและขอบคุณวิทยากรที่ให้เกียรติ มาให้ความรู้ประโยชน์แก่ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่พวกเราได้ได้คิดดีทำดีนะคะผู้คณะผู้จัดการ
ท่านผู้อำนวยการสำนัก คณาจารย์ แล้วก็ผู้นำนักศึกษาทุกท่าน คำว่าผู้นำเนี่ยนะ ทำให้ดิฉันมีความรู้สึกว่าวันนี้ไกลแสนไกลนะถ้าพูดถึงสำหรับที่ทำงานอยู่ในเมืองเนี่ยแล้วก็อีกอย่างภารกิจวันนี้เนี่ยพอดีเขามีวัน สมโภชท่านกรมหลวงชุมพรนะซึ่งอยู่ในพื้นที่นะซึ่งตัวเองก็ต้องรับผิดชอบเนี่ยก็มอบหมายภารกิจนี้ให้นะต้องเดินทางมาเนี่ยด้วยความที่ว่า ต้องมาพูดให้ผู้นำนักศึกษา นะคะเข้าใจคำว่าสิทธิมนุษยชนนะคะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรตินะแล้วก็มีความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับ สถานศึกษาโครงการ ที่หนึ่งแกนนำนะซึ่งวันนี้เนี่ยท่านหัวหน้าทั้งสองท่านก็ได้เดินทางมาด้วยตัวเองซึ่งเห็นถึงความสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ดิฉันต้องขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะคะที่มีความมุ่งหมายให้นักศึกษาเข้าร่วมและมีความรู้เรื่องสิทธิมนุษยชน นะเรื่องกฎหมายสิทธิมนุษยชน เพื่อการดำรงชีวิตได้อย่างสงบแล้วก็มีศักดิ์ศรีมีเสรีภาพ มีไมตรีจิตและความเมตตาต่อกันตรงนี้เราไม่คำนึงเลยทางกายและมุ่งประสงค์ให้มนุษย์ทุกคนอยู่ร่วมกันด้วยความสุขไปขยายผลในฐานะผู้นำหรือแกนนำของนักศึกษา ความจริงแล้วถ้าพึงประสงค์และเราไม่ต้องการให้ผู้อื่นเนี่ยมาทำกับเราเนี่ยเราก็จะต้องไม่ทำสิ่งนั้น นะย่อมเป็นพื้นฐานเบื้องต้นวันนี้ที่เราแตกแยกกันเรามีปัญหากันเพราะทุกคนบอกว่านี่เป็นความคิดเราเราคิดถูกต้องแต่ความคิดตรงนั้นจะทำไมหลอมครูจนกระทั่งครูนี่ไม่อยากได้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะซึ่งตรงนี้ที่ครูเข้ามาที่มองแบบเฉยเลยมาจนถึงวันนี้ไม่ว่าที่ใดก็ตามอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครูจึงจะฝากตรงนี้ให้เราเป็นคนดี นะในลักษณะตรงนั้นเราคิดว่าเอ๊ะทำไมเราดิฉันจึงมาพูดแต่เรื่องพุทธหรือว่าครูพูดแต่เรื่องพุทธเพราะครูนับถือศาสนาพุทธแต่ขณะเดียวกันครูก็มีนิกายของของจื้อนะอยู่ด้วยในส่วนหนึ่งก็คือในนักถือก็คือเอ่อเรื่องของกวนอิมสุขภาพไม่ดีเนี่ยนะบางที่จะไม่มีชีวิตรอดอยู่เนี่ยก็มาหลายครั้ง นะตั้งแต่เป็นเด็กมาจนกระทั่ง ขายสวยให้สูงกว่ารองอธิการนะ
นะครับก็ได้มอบพระมหากษัตริย์กับสิทธิมนุษยชนให้แก่ท่านประธานนะครับแล้วก็เอกสารประกอบ การอบรมนะครับ รวมถึงเอกสารให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ
กูล ท่าน รองสุทิพย์ จินาวุฒิ ซึ่งเป็นรองอธิการบดีฝ่าย พัฒนาศักยภาพนักศึกษา อาจารย์ ที่มาร่วมกิจกรรมนะครับของมหาวิทยาลัย บุคลากรของมหาวิทยาลัย นักศึกษาที่รักทุกคน ที่ขาดไม่ได้ คือสำนักงานคณะกรรมการ การอุดมศึกษา คณะกรรมการจากสำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ที่ให้โอกาส มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่ง คำว่าสิทธิมนุษยชนนั้นมีความสำคัญมาก ถ้าเราได้สัมผัสในสิ่งต่างๆเหล่านี้ สิ่งหนึ่งที่เราจะได้ ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะเขียนไว้ชัดนะว่าสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์เนี่ย มีอะไรบ้าง คนที่จะอธิบายความได้ดีสุดคือคุณวีระ ที่เป็นที่ขั้นพื้นฐาน ของความเป็นมนุษย์ เราในฐานะที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย สิทธิต่างๆของพวกเรา การเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย สิทธิในการศึกษา สิทธิในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในมหาวิทยาลัย สิทธิในเรื่องของ
อ๋อยังใช่ไหมอ่ะ ให้เวลา รู้จักกัน ห้านาที เงื่อนไขจำให้ได้ให้หมดนะ เท่าที่คุยกัน แนะนำตัวเองชื่ออะไรมาจากไหนเรียนคณะอะไร และอื่นๆเชิญเชิญห้านาทีเชิญครับจีรแพทย์เอ้ยจีรเวช วินิตไพโรจน์ เรียนสาขาสารสนเทศศาสตร์ชั้นปีสาม คือนี่มันทำซีซี ซีวีไปเลยนะ ขายนะจำเพื่อนให้ได้ทุกคนชื่ออะไร
ครับผม อ่าในกลุ่ม แฟ้มน้องๆนะครับเดี๋ยวน้องๆจะไม่รับผิดชอบในแฟ้มของตัวเอง นะให้ติดไปติดเลยนะ
ใครที่มาเรียนราชภัฏภูเก็ตที่มาจากภาคกลางบ้างยกมือขึ้นภาคกลาง แบบนี้แบบนี้อ่า เฉพาะกลุ่มหนึ่งปรบมือที่ชน สามปรบมือที่ชน เฉพาะผู้หญิงปรบมือที่ชน เฉพาะผู้ชายปรบมือที่ชน เพศที่สามปรบมือที่ชน โอ้
สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่มาอบรมในวันนี้ทุกคนนะคะดิฉันชื่ออ้อยค่ะชื่อนางสาวสุธิพรเบือนจันทร์ค่ะอยู่สาขาบัญชีค่ะอยู่ ปีสองขึ้นปีสามค่ะ มาจากกลุ่มสองนะคะ ก็แนะนำเพื่อนเลย
ชื่ออ่า
ค่ะคนนู้นคนนั่งตัวใหญ่ที่สุดในกลุ่มนะคะชื่อต้นค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ ชื่อนาฟีค่ะ ถัดมาคนนั้นนะคะ ผู้ชายตัวผอมชื่อนาฟีค่ะ ถัดมาก็ ชื่อเอ่อน้องไอพี่น้ำแล้วถัดมาชื่อน้องน้องนีน้องนีม
จริงป่ะ
แล้วก็จริงค่ะ
เออมีสองรามเชิญอ่ะ
แล้วก็ถัดมาก็เป็นนิกค่ะ
เออเยอะมากเปิดเพื่อนหน่อย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ ได้จัดอบรมแกนนำแกนนำเยาวชนไทยใส่ใจสิทธิมนุษยชนนะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสมจิตสุทธางกูลนะคะ มาเป็นประธานในพิธีเปิดสำหรับโครงการในวันนี้นะคะ ก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนมาจากสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ ผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็จะได้มีความเข้าใจความรู้ ในด้านกฎหมายสิทธิมนุษยชนอย่างถูกต้อง และมหาวิทยาลัยนะคะ ก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาเหล่านี้นะคะ จะเป็นเยาวชนต้นแบบในการใช้กฎหมาย เรื่องสิทธิมนุษยชนอย่างถูกต้อง และนำไปเผยแพร่กับ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต รวมถึงประชาชนในท้องถิ่นในที่มหาวิทยาลัยดูแลด้วยนะคะ แล้วก็ เพราะว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนในปัจจุบันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นว่าที่นำไปใช้กันยังไม่ถูกต้อง เพราะว่าทุกคนจะนำไปใช้อย่าง อย่างผิดๆ แล้วก็ไปละเมิดสิทธิของคนอื่น ก็คาดหวังว่าผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ จะเป็นผู้นำกฎหมายแล้วก็ นำการใช้สิทธิมนุษยชน ไปเผยแพร่อย่างถูกต้องต่อไปค่ะ